สวัสดีค่ะ วันนี้ตู่มาแนะนำ เซรั่มเป็นสเต็มเซลล์นะคะ เป็นนวัตกรรมสารสกัดจากเกสรดอกบัวสายพันธุ์อเมริกานะคะ คุณสมบัติของสเต็มเซลล์ตัวนี้นะคะ จะช่วยยกหน้าเรียวนะคะ ช่วยลดร่องแก้ม ลดถุงใต้ตา ทำให้หน้าเนียนใสภายใน 15 นาที เดี๋ยวตู่จะลองสาธิตให้ดูนะคะ วิธีที่ทำให้หน้าเนียนใสภายใน 15 นาที ง่ายมากค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการที่เราหยดสเต็มเซลล์มาประมาณเท่านี้นะคะ หยดให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ นำคอด้วยก็ได้นะคะ สเต็มเซลล์ตัวนี้จะซึมเร็วมากค่ะ เขาไปอยู่ใต้ผิวแล้วหมดแล้วค่ะ ในเมื่อเขาไปอยู่ใต้ผิวแล้วหมดแล้ว ทีนี้เราต้องการแก้ปัญหาจุดบกพร่องของเราในแต่ละจุด เราจะใช้น้ำสะอาดนะคะ อันนี้ก็คือน้ำสะอาด ปกติมาเป็นช่วยตัวนำพา เมื่อชโลมน้ำสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาไปแก้ปัญหากันค่ะ นะคะ กวาดหน้าผากเราก็ลูบขึ้นนะคะ ลูบขึ้น ถุงใต้ตา เปลือกตานะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆ ถุงใต้ตาเราจะค่อยๆลดลง รอยตีนกาหางตาของเรามันจะเริ่มหายไปนะคะ อย่างนี้เองง่ายๆ เมื่อเราลูบไล้ไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าน่าจะเริ่มใสขึ้น เนียนขึ้น แล้วก็ตึงขึ้นจริงๆนะคะ ยังเห็นได้ชัด หมดแล้วค่ะ เขาซึมเร็วมาก ต้องใช้น้ำช่วย ทีนี้เราก็มาแก้ปัญหาข้างนี้กันนะคะทำวิธีเดียวกันนะคะ ลูบขึ้น แต่จะเป็นมีปัญหากับมุมปากด้านนี้นะคะ ตกมาก เนื่องจากวัย สูงวัยนั่นเองค่ะ จริงๆเราสามารถใช้สเต็มเซลล์เพิ่มได้อีกนะคะ แต่ตู่ใช้น้ำสะอาดแทนค่ะ เพราะว่าตู่ขี้เหนียวค่ะ ลูบขึ้น เห็นไหมคะ เราว่าเรายิ่งลูบไล้ หน้าเราจะยิ่งใส ใสขึ้น เนียนขึ้น เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ล็อกคอให้ได้นะคะ พอเขาเริ่มตึงแล้วค่ะ ตึงแล้วจะใสเห็นไหมคะว่าหน้าใส ใสนี่ ตัวนี้เลยค่ะ Gusto ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจติดต่อติดได้นะคะ สวัสดีค่ะ